สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอายอีกแล้วนะคะคลิปวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวกันเป็นหมวดคุณแม่มือใหม่อีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่อายได้รีวิวไปในคลิปก่อนนั้น คือเป็นคลิปแบบเตรียมของก่อนคลอดเนาะแล้วก็ได้รับการแบบตอบรับดีมากๆเลยนะคะ ก็คือมีคนถามมาเยอะแยะเลยว่าอันนั้นซื้อที่ไหนอันนี้ซื้อที่ไหนนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมารีวิวไอเทมอีกไอเทมหนึ่งที่อายชอบมากๆแล้วอายก็ใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะกับคุณแม่มากๆนะคะ ก็คือสิ่งนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือบราปั๊มนมนะคะ หรือว่าชุดชั้นในให้นมนั่นเองนะคะ ซึ่งอายบอกเลยนะคะว่าจำเป็นมากๆสำหรับคุณแม่มือใหม่ทุกคนเลย เพราะว่าเวลาที่เราต้องปั๊มนมอ่ะ แล้วแบบเราต้องเสียเวลาที่ต้องเอามือมาจับกลวยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบไม่โอเคมากๆนะคะ แล้วเราไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เลย แต่ว่าถ้าเรามีชุดชั้นในนะคะ หรือว่าบราเนี่ยใส่แล้วเราก็สามารถใส่กลวยไว้ได้อะเออแล้วเราก็สามารถทำอย่างอื่นไปด้วยเนี่ยก็คือแบบมันสะดวกมากๆนะคะ อันนี้คือไอแนะนำมากๆเลย ซึ่งวันนี้ที่ไอจะมารีวิวนะคะ ก็เป็นบราปั๊มนมของแบรนด์ Mama Beyond นั่นเองนะคะไอได้ทดลองใช้จริงๆ แล้วไอก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแตกต่างกับบราปั๊มนมยี่ห้อทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ ก็คือไอเนี่ยมีบราปั๊มนมหลากหลายยี่ห้อมากๆนะคะ แล้วไอก็ใช้ของ Mama Beyond ด้วย แล้วก็ใช้ของทั่วไปตามตลาดด้วยนะคะ ซึ่งอันที่ไอซื้อมาตามตลาดแบบทั่วไปที่แบบราคาร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันอะเกาะได้ดีช่วงแรกๆอะเออแต่ว่าช่วงหลังๆอะผ้ามันย้วยผ้ามันแบบ ผ้ามันพังอะค่ะทุกคนแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยคือมันสามารถแบบว่า support ตัวกรวยปั๊มนมได้ดีมากอย่างเวลาที่เราใช้ใช่ไหมคะทุกคนนี่เป็นชุดชั้นในเห็นไหมมันก็จะมีแบบรูๆตรงเนี้ยเออแล้วเราก็สามารถใส่กรวยปั๊มนมไปได้แบบนี้ นี่ แล้วมันก็จะทำให้กรวยปั๊มนมเราอยู่อย่างนี้เห็นไหมคะ นี่เนี่ยแล้วเราก็สามารถทำอย่างอื่นได้เลยคือมันสะดวกมากๆนะคะไอรู้สึกว่าเขาว่าทำผ้าออกมาค่อนข้างดี material ของเขาอะค่ะไม่เป็นแบบเหมือนผ้าทั่วไปตามท้องตลาดแล้วก็มีความยืดหยุ่นระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนเลยไม่อึดอัดนะคะแนะนำว่าใครที่ใส่พวกบราปั๊มนมหรือว่าเสื้อชั้นในให้นมอะอย่าใส่ที่มันแบบรัดหน้าอกมากเกินนะคะไม่งั้นมันจะไปกดทับแบบเอ่อจุดหรือว่าเขาเรียกอะไรนะไปกดทับจุดที่แบบว่าน้ำนมมันไหลอะค่ะทุกคนก็ให้ใส่แบบพอดีตัวแล้วกันเนาะก็คือเวลาที่เราซื้อมาใช่ไหมเขาก็จะให้มาเป็นถุงแบบนี้นะคะเปิดมาด้านในนะคะก็จะมีชุดชั้นในให้นมนะคะมีเป็นบราปั๊มนมแบบนี้แล้วก็มีเป็นตัวตะขอนะคะทุกคนซึ่งตัวตะขอตัวเนี้ยเหมาะสำหรับแม่ๆคนที่แบบว่าหน้าอกใหญ่นิดนึงหรือว่าขนาดตัวไม่พอดีอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ตัวเนี้ยเหมือนขยายไซส์ตัวได้นะคะแล้วก็มีเจ้าตัวนี้นะคะเจ้าตัวนี้คือเหมือนเป็นฟองน้ำซับอะค่ะทุกคนคือเวลาที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะหมายถึงเวลาที่เราไม่ได้ปั๊มนมอะเราก็สามารถใส่ฟองน้ำตัวนี้เข้าไปได้นะคะมันก็จะช่วยแบบว่าซับน้ำนมที่แบบไหลอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งไอว่าเขาให้มาครบมากๆนะคะทุกคนคือ มันใช้ง่ายอะ แล้วแบบอุปกรณ์ที่เขาให้มาก็ครบมากเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขามีแบบเหมือนเป็นคู่มือเล็กๆแบบนี้มาค่ะทุกคน แล้วก็มีเป็นแบบด้านหลังเนี่ยเขาก็เขียนเลยว่าเป็นแบบศูนย์บริการต่างๆเนี้ย เหมือนเขาก็ให้คำแนะนำได้นะคะ แล้วก็มีเป็นแบบ gift voucher ต่างๆนะ แล้วด้านในตรงเนี้ยค่ะ เขาก็มีวิธีการเขียนเลยเห็นไหม มันก็จะมีวิธีการเขียนเลยว่าเวลาเราจะใช้เราใส่กรวยเข้าไปแบบนี้ มันก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็สามารถทำนั่นทำนี่ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีวัดขนาดเสื้อในนะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองใส่ไซส์อะไรก็สามารถวัดไปได้ ซึ่งแบรนด์เขามีเสื้อในหลากหลายไซส์มากๆนะคะ สามารถเลือกได้เลยแบบ S M L X L เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อะไรอย่างงี้ คุณแม่ตั้งแต่คัพเล็กๆไปจนคัพใหญ่ๆ ก็คือสบายใจได้ว่าเขามีครบทุกไซส์จริงๆ นี่ทุกคนเดี๋ยวไอสาธิตให้ดูเวลาที่เราใส่เสื้อในไปแล้วเห็นไหมคะ มันก็จะแนบชิดสนิทแบบแบบนี้เลย เวลาที่เราจะใส่กรวยเนี่ย เราก็แค่เอากรวยเนี่ยสอดใส่เข้าไปตรงนี้ อ่า ก็ดึงออกมาอย่างนี้ ปุ๊บ เห็นไหม กรวยมันก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ เอ้ยทุกคนมันสะดวกมากๆนะคะ เดี๋ยวไอให้ดูดีไซน์ด้านในนะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม คือมันจะมีแบบว่าเป็นช่องโหว่ๆตรงนี้นะคะ คือมันสามารถระบายอากาศได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็จะมีสายตัวนี้เป็นตัวแบบว่าคล้องกรวยด้านในอีกทีนึงนะคะ แล้วก็มีตะขอตรงนี้ ซึ่งตะขอตัวเนี้ยมันดีมากตรงที่เราสามารถปลดปุ๊บ แล้วเราก็สามารถให้นมลูกได้เลยนะคะ อันนี้คือ work มากๆนะคะ อย่างหนึ่งที่ไอชอบเกี่ยวกับบราปั๊มนมตัวนี้นะคะ ทุกคนก็คือผ้าของเขาอะค่ะ เป็นเนื้อผ้า cotton หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือสบายใจได้เลยว่าใส่แล้วไม่ร้อนไม่อึดอัดด้วยที่สำคัญคือมันไม่ได้ทำมันหนามากจนแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันร้อนนะทุกคน แต่ว่ามันยังปกปิดได้ดีนะคะเนี่ย ทุกคนไม่รู้จะให้ทุกคนเห็นผ้ายังไงเห็นไหม เห็นหน้าไอไหมทุกคน คือผ้ามันดีมากๆแล้วผ้าเขาไม่ได้บางนะคะ material การเย็บต่างๆ เดี๋ยวไอให้ดูทุกคนดูว่าแบบเขาเย็บออกมาค่อนข้างดีเลยอะ ดูสิ เห็นปะ เขาทำแบบโครงแบบต่างๆ เป็นสาย เป็นอะไรอย่างเงี้ย ได้ค่อนข้างดีเลย มันเข้ากับสรีระของแบบร่างกายคนมากๆนะคะ ไอชอบมากเลยอะ เป็นบราปั๊มนมที่แบบรู้สึกว่า เอ้ย มีแล้วอุ่นใจ work มากๆนะคะ ถ้าใครถามว่าแบบเออเสื้อในปั๊มนมหรือแบบบราปั๊มนมยี่ห้อไหนนะคะ ก็แนะนำ Mama Beyond เลย แม่ๆคนไหนที่อยากได้นะคะ ก็ลองทักไปสอบถามเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวไอจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้ แล้วก็เข้าไปดูไซส์ต่างๆของตัวเองได้ไปสอบถามเขาได้ว่าเฮ้ยใช้ยังไงเราเหมาะกับไซส์ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็สามารถไปสอบถามเขาได้เนาะถ้าไอจะไม่ผิดรู้สึกว่าเขาจะไม่ได้มีแค่ชุดชั้นในให้นมนะรู้สึกว่าเขาจะมีแบบเข็มขัดพยุงครรภ์อะไรอย่างเงี้ยขายด้วยนะคะ ยังไงทุกคนก็ลองสามารถไปติดตามไปดูกันได้แล้วกันเนาะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ไอขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากให้ไอทำคลิปอะไรรีวิวอะไรสั้นๆอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกไอที่ใต้คลิปได้เนาะไอก็จะรีบมาทำให้นะ ช่วงนี้มันก็จะแบบวุ่นๆนิดนึงเพราะว่าต้องเลี้ยงลูกด้วยต้องทำงานด้วยนู่นนี่นั่นมันก็จะหัวหมุนนิดนึงนะคะ ทุกคนแต่ว่าจะพยายามมาอัพคลิปบ่อยๆแล้วกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะบ๊ายบาย